สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแสง Channel FCTP เพื่อนๆ เคยสับสนกับสองคำนี้ไหมครับ ระหว่างโอ่งตุ่มและไห ในวันนี้แอดแสงจะมาบอกถึงความแตกต่างของโอ่งตุ่มและไห ตามที่แอดแสงไปสืบค้นมาได้ ตุ่ม ภาชนะใส่น้ำ ทรงกลมแป้น ปากแคบก้นสอบมีไหล่ มีหลากหลายขนาด ขนาดใหญ่มากๆ มักก่อด้วยปูนซีเมนต์ โอ่ง ภาชนะใส่น้ำหรืออาหารบางชนิด เช่น ปลาร้า สาโท ผักดอง มีปากกว้าง ก้นสอบเล็กน้อย เกือบเป็นทรงกระบอก ส่วนใหญ่ทำมาจากดินเผา ไห ภาชนะใส่อาหาร เช่น น้ำปลา ปลาร้า กระเทียมดอง เกลือ ขนาดไม่ใหญ่มาก จึงมักเก็บไว้ในครัว ปากแคบก้นสอบ มีคอ มีไหล่เล็กน้อย เพื่อความแน่ใจ แอดแสงได้ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจากอีกแหล่งข้อมูล และแหล่งข้อมูลนี้ได้ให้ความหมายของโอ่งและตุ่มเอาไว้อย่างนี้ครับ ภาชนะที่ใช้ขังน้ำไว้ ใช้บริโภคในสังคมไทย แต่เดิมมาที่สำคัญคือ โอ่งกับตุ่ม โอ่งมักมีทรงสูง ปากไม่กว้างมากนัก ปั้นด้วยดินเผา แล้วนำมาเคลือบน้ำยา มีเรื่องเล่าว่า มีคนจีนมาตั้งโรงงานทำโอ่งที่ราชบุรี มักทำลวดลายมังกรประดับ ทาน้ำยาแล้วเผา จึงถูกเรียกว่าโอ่งมังกร ซึ่งตุ่มเป็นภาชนะใส่น้ำที่ปั้นด้วยดินเป็นรูปกลม ฐานและปากแคบ ตัวตุ่มจึงมีลักษณะอ้วนกลมมากกว่าโอ่ง โดยมีชาวมอญมาปั้นตุ่มขายอยู่ที่ตำบลสามโคก เป็นตุ่มที่มีลักษณะใหญ่มาก จนเป็นที่มาของสำนวนตุ่มสามโคก ไว้ใช้เปรียบเทียบผู้หญิงที่มีรูปร่างที่อ้วนมากนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ